อ่ะ
ไลฟ์สดให้
อธิบายหน่อย เชิญชวนหน่อย เชิญชวนลูกค้ามาซื้อขนมครกหน่อย
มาเด้อพี่น้อง กินขนมครก
มันเหมือน
หวานมัน
เออ บอก
แซ่บหลายเด้อค่ะเด้อ
โอ้ ไหม้แล้วเนี่ย
ไฟมันแรง
เอาหน้าก็
ไหม้ไฟแดง
ขนมครกกรอบหวานมัน แม่ค้าก็สวย อย่าลืมมาอุดหนุนนะครับ
แม่ค้าก็สวย อย่าลืมมาอุดหนุนนะครับ เดี๋ยวนู่นนี่ของฝาก
ดูแม่ค้าก็รู้ ดูแม่ค้าก็รู้ว่าหวานไหม
แม่ค้าหวานตลอดแหละ
เอากินก่อน เอาวางไว้ให้
ข่อยว่าสิไปสัมภาษณ์อีจุ
ไปใส่อีก
สัมภาษณ์จูหยัง
สัมภาษณ์มันนะ
สัมภาษณ์
สัมภาษณ์ สัมภาษณ์ป้าแววเจ้า
อ่ะ ยังไม่สุกเลย
ว่าจังไหน สัมภาษณ์ว่าจังไหน มันไฟมันอ่อน
บ่าย 3 ต้องไปหาลูกเลย
ครับลูก
มันไปฉีดยาให้มัน มันไปเข้าค่ายอยู่กาบกระบือ
ผู้ใด
เล่น
ลูกหนูนะ
ขนมนะ
แบงค์ไปเข้าค่าย โรงเรียน
ปกติเขาเป็นผ้าเนาะลุง บ่แม่น เขาเป็นผ้าทาเป็น
ใช่ ใช่
จะได้ออก
ใช่ ใช้ผ้า
เออ ผ้ามัดจุกๆ
เออ นั่นแหละ
เอาค่ะ
ชุบแล้วก็
จ้ะ
ทา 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 ทา